ไปค่ะ ไปทานอาหารกับตุ้มและเพื่อนๆกันนะคะ มีเพื่อนร่วมทางกันไปอีกสี่คนรวมเป็นห้าคนนะคะ จะพาไปทานอาหารอร่อยๆกันค่ะ ปลากระพงน้ำปลานะคะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำราดก็อร่อย ยำถั่วพูกับกุ้งนะคะ น้ำพริกเผา ไข่ต้ม ยางตานีนะคะ ต้มโค้งปลา เนื้ออ่อนใส่เห็ด อร่อยมากค่ะ แซ่บมากเมนูนี้ ตามด้วยกุ้ง ราดไข่เยิ้มมันกุ้งนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงอร่อยไปกับพวกเรานะคะ